สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะฮะผมมีปลาเผาแล้วก็ลาบปลาดุกนะครับผม
โอ้โห
วันนี้ลาบปลาดุกมาจานใหญ่เลยกินกับข้าวเหนียวครับผม
วันนี้ของแซ่บอีกแล้ว
ช่วงนี้เราจะวนๆกับลาบกับต้ม ก่อนนะครับผมต้นปีเนาะ
ช่วงปีใหม่
เมื่อวานก็ลาบหายไปแล้วเมื่อวาน ไม่ถูกหวย
<laughs> ไปแล้วลอยไปกับลม
ลาบลอยไม่มีกับเขาเลย มาเปิด
เปิดห้องโอ้โห
ปลานิลอบไม่ใช่ปลานิลเผาหรอก อบโอ่ง
ผมกินอันนี้ก่อนเลยกินหอมหอมตั้งแต่เมื่อกี้ละ
ลาบปลาดุก เดี๋ยว
คุณผู้ชม
ข้าวเหนียวบ้าง
อร่อย น้ำหนังไหมอะ อะไรอะ
เอาก่อนเลย
เอา <laughs> กระดูกไว้
ถ้ากินก็อย่าให้กินไง
อร่อย
จะวางอีกพี่ก็กิน
เอาเลย กินลาบต้องกินกับผักที่แบบว่ามีกลิ่นหรือผักที่แบบฉุนๆหน่อย อร่อยมาก
วันนี้ผักต้นหมูต้นหมามีนะ มันไม่แตกแล้วหน้าแล้งแล้วอะ
หายไปหมดเลยอะ
มันอยู่ไอ้ หน้าผลน่ะแตกดี
ไม่ได้กินมานานแล้วผักต้นหมูต้นหมา
อร่อยปะลาบปลาดุก
อร่อยครับผม
ต้องละเอียด
เขาสับก้างละเอียดดี
ผักมีอะไรบ้าง
มีผักกาดดำ มีผักชี แล้วก็ หัวหอมเอ้ยต้นหอม
อันนี้ปลูกเอง
ข้างบ้านทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ปลูกเองครับผู้ชม อ่ะผักชีก็ปลูกเอง จับเอา
อร่อยมาก
ถ้าปลาดุกอร่อยของยายเนี่ยอร่อยถ้าพี่ไปแบบตลาดนัดไปเจอปุ๊บพี่เอาทุกวัน ซื้อทุกวัน
เดี๋ยวพูดว่าเอาสิซื้อ <laughs> รสชาติกำลังดีเลย
คนคิดดีเขาคิดดีคนคิดไม่ดีก็คิดไม่ดี
ไม่คำว่าเอามันแบบแปลได้หลายอย่างคือไปเอาของเขามาอะไรอย่างนี้ ต้องใช้คำว่าซื้อมา
แต่ก้างเขาเต็มเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้มีตาปลานิล เหมาะขนาดวันนี้
<laughs>
เครื่องแน่นมากเลยอะ
วางเนี่ยข้าวเหนียวฟอกมาทีเดียว ง่ายดิ มันอยู่ในแอปก็วางนี่ไม่ได้ถ่านมันเล็บบังหน้า
ใช่
เนาะ
แอปใหญ่หรือว่าหน้าผมใหญ่เนี่ย ฮะ
มันสูง
ชิมเนื้อผัก
เยอะ
เนี่ยไม่จิ้มมันนี่เหรอ
ฟูด
น้ำจิ้มหวานเนี่ย น้ำจิ้มถั่วตัดของยำ
โอ้ยก้าง
ผมว่าเห็ดอ้อยน่าจะออกนะพี่กิม เดี๋ยวเราไปเก็บกัน
เราสายส่งสัญญาณมาก่อน
ใช่ใช่ใช่ รอสายตอบก่อนเย็นนี้
แต่ตลาดพี่ไปวันนี้เจอแล้วนะมีคนเอามาแล้วนะ
เนอะ เฮ้ยผมว่ามีแล้ว
มีแล้ว
มีน่าจะมีแล้ว
แต่ไม่รู้กองไหนมันออกก่อนไง
ใช่ ต้องไปหากองที่แบบว่าแห้งๆหน่อย มันจะออกเยอะ คำโอ้โอ้
ผมจะคำเล็กหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่า ผมไม่ถูกกับก้างนะ <laughs> กินลาบปลากินปลาก้างคอยแต่ จะลงไปปักที่คอ
คนไม่ถูกกับปลา
แต่ก็ชอบกินปลาอยู่แซลมอนไหน
นั้นมันไม่มีก้างยิบย่อยไงอันนี้แบบก้างยิบย่อยเยอะปลาดุกอะ
ลาบอร่อย เป็นจานใหญ่คุณผู้ชม มาครับผม
ปลานิลน้อยใจแล้ว <laughs> กินลาบ เฮ้ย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 ไปแล้วหายไปครึ่งนึงเลย
อันนี้มันต้องทำเมี่ยงปลาน้ำจิ้มเนี้ย แต่เนี้ย
รสต่างกัน
แต่เนื้อปลาสดดีเนาะ
เนื้อมันแน่นดิ
นั่นเดียวหวาน เมื่อวานก็กินนะปลา
ไม่ปลาที่พี่เกมไปตกมาได้กินไหม
ปล่อยไปมันตัวเล็ก ได้สองตัว
อ้าว ไม่ได้กินเหรอ
อืม
เห็นบอกว่าตัวไซส์โลเลย
อืม ขาดประมาณ8 ขีดโลอะ
ปลาโท
ขาดไป8 ขีดนั่นในโลแล้ว
ขาดไม่เยอะเลยเนาะ
น้องไม่เยอะ ใช้กับโลไง
ตัวใหญ่
โอ้ ก็เลยปล่อยมันก่อน สงกรานต์เข้ามากันใหม่ ก็เลยไม่พ้นแม่ค้าแถวบ้าน
เนาะ
อืม
ซื้อไทยกลับไปอันนี้อยู่ดิ
เอาของแม่ค้าจบ ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าตกตกก็ไม่ได้ ขนาดนนท์ไม่ไปแล้วถ้านนท์ไปเนี่ยแบบ นอนหลับรออะ
ไม่ขนาดนั้น แต่ตกปลาเนี่ยฝึกสมาธินะฝึกความแบบใจเย็น
สมาธิที่ไหน อารมณ์ไม่ดี ปลาไม่กินเบ็ดหรอก
ฝึกจากความใจเย็นไงเขาก็อันนี้ไง
อยากฝึกสมาธิก็ไปวัดนู่น
ไม่ได้ครับเข้าวัดเดี๋ยวร้อน ตัวร้อนแขนร้อนขาอะไรเงี้ย
วัยนี้กำลังร้อนรุ่มคุณผู้ชม
ได้
อยู่ในห้องหมกจะอยู่ในห้อง
แต่ก็เข้าได้แล้วไอ้วัดอ่ะเข้าได้อยู่ คำใหญ่
อืม
กับเยอะคุณผู้ชม
อืม
โอ้โหสุดยอด
อืมชอบมันยัง แอบมันยัง
เข้ามืออ่อนนะเนี่ย
โอ้ยลาบปลา อร่อยถูกปาก ยิ่งต้นหอมปลูกเองด้วย
นะสุดยอด ผมว่ารสวันนี้กำลังดีเลยไม่เผ็ดเกิน
ตรงที่นายังมีผักอีกนะ ผักชีก็ปลูกไว้ที่นา
อ๋อ
ตอนนี้โตแบบกินไม่ทันแล้ว หอมก็โตแล้ว
ไม่ฉีดอะไรไหม
ไม่ได้ฉีดอะไร
ปล่อยมันโตเองนะเขาเรียกว่าพืชดูแลพืช
อืม
อ๋อ ทำหมดแล้วครับ ทำหมดแล้วเหลือ2 กรัม
นี่มันเรื่องครึ่งโลนะ
ใช่ มันกินเพลินไง นี่ เคยปล่อยลงคอไหมใหญ่ๆอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย ผมเกือบลืมพี่เจมส์ มันจะมันๆอ่ะ อ๋อขอบคุณมากครับ บรรจงแบบว่าเอามาให้ผมเลย มันมาก
เอาเถอะ
<laughs>
ผมไม่กินนะคุณผู้ชม
ไม่ลองชิมดูว่า
ผมว่ามันมันเกินอ่ะ
ก็นั่นแหละอร่อยดีมันคล้ายๆท้องปลาแต่ผมว่ามันหอมกว่า เหลือคำสุดท้ายครับผม
โอ้ ก็เหลือแต่ผักแล้วตอนเนี้ย
อร่อยมาก ผักกาดดำเนี่ย
ผมกินต้นหอมมัน ขอ ต้นหอมกินเยอะก็ เหม็นเลย
เหม็นเหรอ
เหม็นกลิ่วตัว
ผมไม่เหม็นนะ
เหม็นเนาะ
ไม่เหม็น
มาดม
อันนี้ขี้แห่อันนี้ไทยจะเหม็นนะเนี่ย
ไม่มันก็เหม็นออกจากตัวแล้วไง
เนาะ
กินจูน่าเหมือนเครื่องเทศอ่ะ
ผักกินแบบคิวๆนะ
เหมือนต้นหอมโป้งหญ้าต้นหมูต้นหมาอะไรเงี้ย
โป้งผมไม่เคย กิน
กลิ่นออกจากตัวเราสังเกตนะ ไม่ใช่กลิ่นเตานะกลิ่นเตามีอยู่แล้ว
มีแล้ว
นี่ยัง มีตลอด
ตอนนี้เบาลงแล้วนะ
หรอ
ครับ เนื่องจากว่าผมทาโคโลนแล้วแบบ คือมันเอาไม่อยู่อ่ะผมต้องทาแป้งด้วย
ต้องทาโคน
โอ้โหเลย โบ๊ะไปเลยครับ
โบ๊ะ เอ้า พูดไม่เบื่อพูดเยอะ
กินไปเรื่อย
ลาบปลาอร่อยปลาอบโอ่งก็อร่อย
เนื้อเด้งมาก
เนื้อหวาน ไป เราก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะ
ครับผม
ไปพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับ มากินลาบปลาแล้วก็ปลานิลอบโอ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ข้าวหมดไปเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมเพียงก่อน เอ้ย ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม พบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ
ลาไปซื้อข้าวคุณผู้ชม จริงๆก็ยังไม่อิ่มหรอก
ยอดข้าว
<laughs> อันนั้นด้วย